สวัสดีครับ ชื่อนายนะครับ เป็น software engineer ครับผม ก็เขียนโปรแกรมมา สี่ถึงห้า ปีแล้วครับ อาจจะยังไม่ได้เก่งมากนะครับ แต่ว่าอยากจะมาเล่ามาแชร์กับเพื่อนๆ พี่ๆ โปรแกรมเมอร์ รวมถึงน้องๆ ที่อยากเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ ว่าประสบการณ์ที่ตัวเองเขียนซอฟต์แวร์มาเนี่ย มีอะไรที่อยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆ ทุกคนบ้างนะครับ ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด ข้อนะครับ ที่จะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆ ได้ฟังวันนี้ สามารถนำเป็นแนวทางในการเรียนรู้ในการพัฒนาซอฟต์แวร์ได้ง่ายยิ่งขึ้นครับผม ข้อแรกนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง ทักษะที่แท้จริงคือการค้นหา แทนที่จะพยายามท่องจำทุกอย่าง ให้ฝึกฝนทักษะการค้นหาข้อมูล รู้ว่าเราต้องใช้keyword อะไรในการค้นหา Google Stack Overflow เอ ไอ นี่คือทักษะที่นักพัฒนาใช้กันอยู่ ข้อที่ สอง นะครับ เรียนรู้วิธีการเรียนรู้ หลายคนติดอยู่ในวังวนของการดูวิดีโอสอนไปเรื่อยๆนะครับ รวมทั้งอาจจะมาดูวิดีโอที่ผมกำลังพูดอยู่ตอนนี้ ดูแล้วรู้สึกว่าตัวเองเข้าใจ แต่พอเริ่มโปรเจกต์ของตัวเองกลับทำไม่เป็น สิ่งที่อยากแนะนำคือเราลองเปลี่ยนจากโหมดผู้บริโภค คือการดูวิดีโอเรื่อยๆ ให้มาเป็นโหมดของการเป็นผู้สร้างมากยิ่งขึ้น กฎง่ายๆเลยก็คือเรียน หนึ่ง ส่วน ลงมือทำสี่ส่วนนะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเราดูวิดีโอสอน หนึ่ง ชั่วโมง เราจะต้องลงมือทำอย่างน้อย สี่ ชั่วโมง ลองลงมือโค้ดตาม ลองผิดลองถูก และสร้างโปรเจกต์ของตัวเองจริง ๆ การเรียนรู้ที่แท้จริงเกิดจากปัญหา เมื่อคุณได้ลงมือทำ คุณจะเจอปัญหา เจอ error และการแก้ปัญหาเหล่านั้น คือเวลาที่คุณจะได้เรียนรู้มากที่สุด การดูเฉยๆ ไม่ทำให้คุณเจอข้อผิดพลาด และไม่ได้ฝึกทักษะการแก้ไขปัญหาเลย ลองใช้วิธีปรับเปลี่ยนหลังจากทำ tutorial แล้ว อย่าหยุดแค่นั้น ลองเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆเข้าไป เปลี่ยนสี เปลี่ยน layout หรือดัดแปลงฟังก์ชันการทำงานดู ซึ่งการทำแบบนี้นะครับจะทำให้คุณเข้าใจโค้ดชุดนั้นเป็นอย่างดีเลย ข้อที่ สาม นะครับ หลายคนติดอยู่กับข้อนี้ ความสมบูรณ์แบบคือกับดัก ใช่ครับ โปรแกรมเมอร์มือใหม่มักจะเขียนโค้ดที่สมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก คิดถึงชื่อตัวแปรที่ดีที่สุด อัลกอริทึมที่เร็วที่สุด จนสุดท้ายไม่ได้เริ่มเขียนสักที สิ่งนี้อาจจะทำให้เราเป็นอัมพาตจากการคิดวิเคราะห์มากเกินไป โดยคำแนะนำนะครับ สิ่งที่เราควรโฟกัสมากกว่าการทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนั่นก็คือ ให้เราทำให้โปรแกรมของเราทำงานได้ก่อน เป้าหมายแรกสุดคือการโค้ดให้โปรแกรมของเราทำงานได้ตามที่ต้องการ แม้ว่าโค้ดของเรายังไม่สวยงาม ไม่เป็นระเบียบ หรือยังทำงานช้าอยู่ก็ตามนะครับ และหลังจากนั้นเราค่อยทำให้มันดี เมื่อโปรแกรมทำงานได้แล้ว ค่อยปรับปรุงโค้ดการทำงานให้มันอ่านง่ายมากยิ่งขึ้น จัดระเบียบให้มันดีขึ้น สุดท้ายนะครับ เราค่อยทำให้มันเร็ว หากมันจำเป็นจริง ๆ เราค่อยกลับมาพัฒนาปรับปรุงระบบของเราให้มีความเร็วมากยิ่งขึ้น และคำสุดท้ายเลย อยากจะบอกทุกคนว่า เสร็จดีกว่าสมบูรณ์แบบครับ การที่เรามีโปรเจกต์ที่เสร็จแล้ว แม้จะไม่สมบูรณ์แบบดีกว่าการที่เรามีไอเดียสุด perfect เลยนะครับ แต่ยังเป็นเพียงแค่ความคิดเท่านั้น การที่เราทำให้งานนั้นเสร็จโดยที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ ตัวเราเองจะได้เรียนรู้จากผลงานที่เสร็จแล้ว และนำไปปรับปรุงในอนาคตต่อไปได้ ข้อที่ สี่ นะครับ นอกจากการเขียนพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วยังสามารถนำไปใช้กับอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ คุณจะไม่มีวันรู้สึกพร้อม จงเริ่มต้นเลย ความรู้สึกว่าตัวเองยังเก่งไม่พอ เป็นสิ่งที่โปรแกรมเมอร์ทุกคนต้องเจอ แม้แต่คนที่มีประสบการณ์แล้วก็ตาม การรอให้ความรู้สึกแบบนี้หายไปแล้วค่อยเริ่ม เท่ากับคุณจะไม่ได้เริ่มอะไรเลย ความมั่นใจไม่ใช่สิ่งที่ต้องมีก่อนเริ่ม แต่เป็นผลลัพธ์ที่ได้จากการลงมือทำ ยิ่งคุณทำโปรเจกต์เล็ก ๆสำเร็จ คุณจะยิ่งมั่นใจในการรับงานที่ใหญ่ยิ่งขึ้น แนะนำว่าให้เราเริ่มต้นจากก้าวเล็ก ๆ ไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นจากโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ ลองรับงานฟรีแลนซ์เล็ก ๆ ช่วยเพื่อนทำเว็บไซต์ หรือเข้าไปมีส่วนร่วมกับโปรเจกต์ outsource เล็ก ๆ การได้ลงสนามจริง แม้จะน่ากลัว แต่คือการเติบโตที่รวดเร็วที่สุดข้อที่ ห้า ทักษะที่แท้จริงของการเขียนโปรแกรม คือการแก้ไขปัญหา การเขียนโค้ดไม่ใช่การจำ syntax แล้วมาเขียน syntax เพียงอย่างเดียว มันคือเครื่องมือในการแก้ปัญหา การแบ่งปัญหาใหญ่ให้เป็นปัญหาย่อย ทักษะที่สำคัญที่สุดคือการมองปัญหาใหญ่ แล้วเราสามารถแตกออกมาเป็นปัญหาส่วนเล็กๆ จากนั้นค่อยแก้ไขปัญหาทีละส่วน การ debug คือส่วนหนึ่งของงาน การเจอบั๊ก การเจอ error ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือส่วนหนึ่งของการพัฒนาซอฟต์แวร์ ซึ่งการ debug ก็เปรียบเสมือนการที่เราเป็นนักสืบเลยนะ ค่อยๆ หาเบาะแสไปเรื่อยๆ พอเราเจอต้นตอของปัญหา แล้วเราค่อยแก้ไขมัน ถามคำถามที่ถูกต้อง การแก้ปัญหาที่ดี เริ่มต้นจากการตั้งคำถามที่ถูกต้องกับตัวเอง กับทีม กับคุณครู กับ Google กับ ChatGPT กับ Gemini หรือกับใครก็แล้วแต่ เพื่อนำไปสู่ทางออกที่เหมาะสม ข้อที่ หก นะครับ ไม่มีใครสนใจโค้ดของคุณ เขาสนใจมากกว่าว่าโค้ดของคุณมันทำอะไรได้ ข้อนี้อาจจะย้อนแย้งกับใครหลายคน หรือว่าไม่ค่อยถูกใจความคิดของใครหลายคนนะครับ เพราะว่าเรามักจะภูมิใจกับโค้ดที่เขียนอย่างสวยงาม ใช้เทคนิคขั้นสูง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ผู้ใช้และลูกค้าสนใจแค่ผลลัพธ์ ผู้ใช้แอปพลิเคชันของคุณ หรือลูกค้าที่จ้างคุณ เขาไม่ได้เปิดดูโค้ดของคุณ เขาสนใจแค่ว่าแอปนี้แก้ปัญหาให้ฉันได้ไหม เว็บนี้ใช้งานง่ายหรือเปล่า ถ้าเราเปรียบเสมือนกับการเป็นช่างประปา เขาบอกว่าไม่มีใครสนใจว่าช่างประปาใช้ท่อแบบไหน หรือใช้วิธีการเชื่อมที่ซับซ้อนเพียงใดนะครับ พวกเขาสนใจแค่ว่าเปิดก๊อกแล้วน้ำมันยังไหลไหม เราสามารถใช้น้ำได้หรือเปล่า การเขียนโค้ดก็เป็นแบบเดียวกันครับ มีหลายคนบอกไว้ว่าโค้ดที่สวยงามมีไว้เพื่อใครล่ะ การเขียนโค้ดที่สวยงามเป็นสิ่งที่ดี โค้ดที่สะอาด อ่านง่าย มันมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อตัวเรา และคนในทีมของเรานั่นเองครับ เพราะว่าเพื่อให้ง่ายต่อการบำรุงรักษาและพัฒนาต่อยอด แต่อยากให้ทุกคนพึงระลึกไว้นะครับว่ามันคือวิธีการไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายของงาน ข้อที่ เจ็ด นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยมีความรู้สึกแบบนั้น ต่อให้เราเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เก่งแค่ไหน เราพัฒนาซอฟต์แวร์ได้เร็วแค่ไหน อยู่ในทีมระดับองค์กรใหญ่แค่ไหนก็ตาม ถ้าขาดข้อที่ เจ็ด ไป เราอาจจะสูญเสียความเป็นตัวเองไปได้เลยนะครับทุกคน ซึ่งข้อที่ เจ็ด นะครับ นั่นก็คือภาวะหมดไฟเป็นเรื่องจริง การที่เราทำงานหนักมากเกินไปโดยที่เราไม่หยุดพักจะทำให้ประสิทธิภาพลดลง คิดอะไรไม่ออก และนำไปสู่ภาวะหมดไฟได้ อีกส่วนเลยนะครับ ก็คือการสร้างสมดุล กำหนดเวลาทำงานและพักผ่อนให้ชัดเจน เวลาไปออกกำลังกาย มีงานอดิเรกที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเขียนโค้ดบ้าง และที่สำคัญคือต้องนอนให้เพียงพอ อีกข้อนะครับที่อยากบอกกับทุกคนเลยก็คือ การพักผ่อนไม่ใช่การเสียเวลา บางครั้งการที่เราหยุดพักอาจจะช่วยให้เราคิดวิธีแก้ไขปัญหาที่เรายังคิดไม่ออกหลายชั่วโมงหรือหลายวันได้นะครับ อยากจะบอกทุกคนว่าโปรแกรมเมอร์ที่หลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ คือโปรแกรมเมอร์ที่มีประสิทธิภาพครับ นี่ก็เป็น เจ็ด ข้อที่ผมอยากมาแชร์กับเพื่อนๆ ไม่ว่าเพื่อนๆ จะเป็นโปรแกรมเมอร์อยู่ในตอนนี้ เพื่อนๆ ที่อยากย้ายสายงานมาเป็น Dev น้องคนไหนที่อยากเติบโตมาเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ หรือใครก็ตามที่อยากเรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาซอฟต์แวร์ เพื่อไปใช้กับงานของตัวเอง หวังว่า เจ็ด ข้อนี้จะเป็นประโยชน์กับเส้นทางของการเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเขียนโค้ดครับ